สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่องแสงทองพารวยกับช่องวิถีชาวบ้านนะคะเนาะ
ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาขอโชคขอลาภ จุดธูปเสี่ยงทายค่ะ มื้อนี้มาขอปู่ขาวที่วัดป่าบ้านพะเนานะคะเนาะ มาฝากเอฟซีทุกคนค่ะ จุดธูปตำลาว
ไปต่างประเทศเนาะ
แลงนี้เนาะค่ะเนาะ
แลงนี้ 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ
5 โมงแลง
5 โมงแลงเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภปู่ขาว ฝากพี่น้องเอฟซีนะคะ แล้วรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ
ครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้แสงทองพารวยแล้วก็วิถีชาวบ้านก็จะมาจุดธูปมงคลเสี่ยงทาย ขอกับ
ปู่ขาว
ปู่ขาวครับพี่น้องครับ ให้เราจับใส่ตรงๆ เลย ครับ เราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
เด้อปู่จ้า มื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภฝากพี่น้องเอฟซี
ขอให้ตรงๆ เนาะ ฝากเอฟซี
ขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงทาย ขอให้ปู่ขาวเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซีทุกคนเพิ่นมีโชคมีลาภในมื้อแลงนี้ ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อค่ะ ลูกมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
บ่ได้มารบกวนรบกวนเด้อ มาขอโชคขอบารมีปู่เด้อ ให้เอฟซี หรือให้ผู้ข้าแสงทองพารวย แล้วก็วิถีชาวบ้าน สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวเราลุ้นบรรยากาศนะคะ
เราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ยังเป็นบรรยากาศสดๆ เด้อพี่น้อง
บรรยากาศสดๆ ที่ศาลปู่ขาว วัดป่าบ้านพะเนา ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ มากราบไหว้ได้เด้อค่ะ หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนาะ ปู่ขาวเฮาศักดิ์สิทธิ์
แม่นครับ
ช่วยเหลือพี่น้อง
ทั่วไทย ทั่วโลก ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ใส่เด้
ตัวแรกโผล่มาแล้วค่ะ 6 นะคะพี่น้องคะ ตัวแรกออกมาแล้ว 6 ไปรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศสดๆ ที่ศาลปู่ขาว
6 เนาะ
6 สวยงามมาก จั่งใดน้อ วิถีชาวบ้านมักบ่คะ
โอ้ สุดยอดเด้อ ไว้ดังตั้งใจไว้เลยว่าขอให้มี 6
ปังๆ เนาะ
ขอให้ปังๆ เฮงๆ เด้อ
ตัวที่สองจ้ะพี่น้อง 5 เนาะค่ะเนาะ คิดว่าน่าจะเป็น 5 65 ตรงๆ เลย สวย เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก 65 เลขในดวงใจ
โอ้ งามเอง
เลขสวยแฮง สาธุ สาธุนะคะเนาะ ขอโชคขอลาภไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ที่ศาลปู่ขาว ศาลปู่ขาวตอนนี้ก็เงียบเนาะ บ่มีคน เงียบสนิท
มันค่ำแล้วนะ นี่แหละครับบรรยากาศการขอโชคขอลาภเนาะ
แม่น
เงียบๆ จังซี่ล่ะ ปู่เราสิให้ชัดเจนเลย
แม่น 65 รอลุ้นตัวที่สามเนาะค่ะ
โอ้ ถืกแรงถืกใจเลย
65 ชัดๆ นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ มาฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มักกะจัด บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่าเลขมันจะออกตัวใด เฮาก็แค่มาหาแนวทางให้เอฟซีพี่น้องเพิ่นซื่อๆ เนาะ วิถีชาวบ้าน
แม่นครับ เพื่อให้ปู่เพิ่นที่มีฤทธิ์มีเดช
แม่น เพื่อที่
มีบารมีสูง
จอยพี่น้องเอฟซี
ครับ
ได้มีกินมีใช้
มาลุ้นไปในกันครับพี่น้องครับ ตัวที่สาม
ค่ะ รอลุ้นตัวที่สามค่ะ เก้า พี่น้องว่าเป็นหยังเนาะ
เก้าแน่นอน เก้าแน่นอน
โอ้ เลขสวยมากเลยพี่น้อง
59
659 สวยมากเลย ปู่จับเรียงให้อย่างงามเลยเนาะ
หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้ อาจจะเป็น แม่น 959 656 อย่างนี้ก็ได้
ใช่ หรือว่า 656 เนาะ สวยมาก
ปู่จับสุกใส่สามตัว
พี่น้องมักบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จุดธูปตำลาวเนาะค่ะ มื้อแลงนี่ รอบ 2 ทุ่มครึ่ง ที่นำโชคนำลาภมาฝากพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายที่ศาลปู่ขาว สาธุ สาธุ ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ตัวที่สาม 9 นะคะพี่น้อง เลขสวยมากนะคะพี่น้องคะ 659 จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอลาภลาวพัฒนาแลงนี้เนาะค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ เฮงๆ ปังๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเนาะค่ะเนาะ จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคลาภที่ศาลปู่ขาว อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เลข 6 แตกกลาง เลข 6 แตกกลาง เนี่ย ธูปแตกกลางเลยพี่น้อง
ใส่
นี่ เลข 6 นี่เห็นไหมนี่ นี่ แตกเลย แตกตรงกลางเลยนี่
ไหนดูหน่อย
ธูปแตกกลางเนาะค่ะพี่น้อง จากเมื่อกี้เลข
กระเบื้องครับพี่น้อง
จากเมื่อกี้เลข 9 ชัดเจนนะคะพี่น้อง
กระเบื้องเด้อ
ตัวนี้เลข 9 รู้สึกว่ามันสิจางๆ ลงแน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธูปมันก็มาแตกตรงกลาง 65 นะคะพี่น้อง สงสัยปู่จะให้ตัวนี้นะคะพี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
พี่น้องครับ
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มาฝากพี่น้องเอฟซี ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะคะ
กราบไหว้
มากะจัดเนาะค่ะเนาะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
ของขวางดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ
พาพี่น้องมาขอโชคขอลาภปู่ขาวเนาะค่ะ อธิษฐานจิตขอพรไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ นี่ปู่ขาว สาธุ สาธุนะคะปู่ อธิษฐานจิตขอพรปู่ขาวเด้อค่ะ วันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภ จุดธูปเสี่ยงทายลาวพัฒนามื้อแลงนี้เนาะค่ะ ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นำเด้อค่ะ ขอพรปู่มาด้วยกันเด้อค่ะ
ครับพี่น้องครับ สุดท้ายเนาะ ให้พี่น้องอธิษฐานอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ อธิษฐานพี่น้อง
ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ขอพรจากปู่เฮาครับพี่น้องครับ ปู่ขาว พี่น้องครับ
เฮงๆ ปังๆ นะคะเด้อ อันนี้เป็นแค่แนวทางมาฝากท่านผู้ชม
ปู่ขาวเด้อพี่น้อง
ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้รวย ขอให้ปัง ขอให้ถูกหวยลาวพัฒนามื้อแลงนี้เนาะค่ะ 65 ธูปแตกผ่ากลาง ส่วนเลข 9 ก็จางๆ ตอนแรกอย่างชัดเลยนะคะพี่น้อง
ที่จะว่าขอขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม ขอเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้องครับ ที่นี่ชาวบ้านก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเนาะ ขอให้เอฟซีที่นี่วิถีชาวบ้าน จงเฮงๆ ปังๆ รวยๆ แชร์ๆ รัวๆ ไปครับพี่น้องครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ช่องแสงทองพารวย ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ฝากพี่น้องเอฟซีท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ด้วยนะคะเนาะ เฮงๆ รวยๆ นะคะเนาะ มื้อแลงนี้ ดูกันชัดๆ นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ